ทุกคนครับที่ทุกคนเห็นอยู่ทั้งหมดนี้คือไข่ปลาแปลกๆจากต่างประเทศนะครับทุกคนมีทั้งไข่ปลาแฮริ่งไข่ปลาเมนโกแล้วก็มี ไข่ปลาคาเวียร์ของแท้ครับโลละ หมื่น บาทนะครับแล้วก็อันนี้ไข่ปลาแซลมอนครับทุกคนจริงก็กินแหว่งไปแล้วแหละแต่เดี๋ยวจะมากินไข่ปลาคาเวียร์ให้ทุกคนดูว่ารสชาติอ่ะมันจะเป็นยังไงอันนี้คือจากที่ติได้รับนะ กระปุกเนี้ยกล่องเนี้ยอันเท่านี้ที่สั่งมาห้าร้อยเธอ ห้าร้อยบาทอ่ะ แพงมากพูดตรงๆนี่นี่นะอ่ะเราก็อุ้ยพี่กินน้อยจังอ่ะ ห้าร้อยบาทอืมอ่ะ เอาให้จดจำไปเลยกับไข่ปลาคาเวียร์ โลละหมื่น คือมันมีความเค็มแบบ มากเลยอ่ะ เขาอบเขาผสมอะไรมาเค็มขนาดนี้วะ และอีกอันนึงไข่ปลาแฮริ่ง อันนี้อร่อยเป็นไข่ปลาที่แบบกรุบกรุบ โคตรเท่อะ ไข่ปลาคอส กินดิบได้เหมือนกันให้ดูเลยดิบๆแบบนี้เลย อืมอันนี้ก็จะมีความเค็มๆหวานๆแล้วก็เผ็ดนิดๆแต่ที่สุดที่ไม่มีใครสู้ได้เธอ ไข่ปลาแซลมอน โคตรอร่อยอยากดูคลิปเต็มไปเจอกันช่องKunTi นะติรีวิวไข่ปลาแปลกๆทั่วโลกครับ